เห็นเป็นผิวของอลูมิเนียมเลยนะครับ ตัวนี้ เราพยายามที่จะให้สะอาดที่สุดนะครับ เพื่อ อากาศที่ไหลลื่นเข้าไปนะครับภายใน ห้องเผาไหม้นะครับ ตัวนี้ เล่นๆนะครับตัวนี้ สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยานะครับ by ช่างเกตนะครับ 0803379950 นะครับ วันนี้กับ Mu-7 นะครับปี 2011 นะครับ ตัวนี้ หลังจาก ทำการถอดมาแล้วนะครับ ตัวนี้สภาพภายในนะครับ ของท่อร่วมก่อนทำการล้างนะครับ ในช่องของ ทาง อากาศที่มาจาก EGR นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ช่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเอา อุปกรณ์ก่อน นี่นะครับ ช่องนี้นะครับ จะเหลือช่องเล็กเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราทำการล้างนะครับผมมา ถ่ายวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็ตัว วาล์วเปิดปิดนะครับ ช่องอากาศช่องที่2นะครับ ตัวนี้ จะมีความ กลมอ้วนขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่ามีเขม่านะครับ มาจับนี่นะครับ ที่จริงเป็นแผ่นสแตนเลสบางนะครับ รอยขอบสันของเขาจะมีแค่เล็กนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ที่เราเห็นนะครับ ตัวนี้ ครับสภาพภายในนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวทำการล้างเราจะมาชมอีกทีหนึงนะครับ ตัวนี้ สภาพของเรือนลิ้นเร่งนะครับ ก่อนทำการล้าง อันนี้เราล้างด้วย น้ำยาสเปรย์นะครับ ล้างออกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ท่อต่างๆนะครับ ลิ้นวาล์วของ EGR นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างฝาสูบกันนะครับ สภาพข้างฝาสูบนะครับ ก่อนทำการล้างนะครับ ตัวนี้ เขม่าจับเป็น แผ่นเรื่อยๆอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวทำการล้างให้นะครับ ให้อากาศไหลลื่นเข้าไปที่สุดนะครับ ตัวนี้ ครับสภาพหลังจากทำการล้างท่อร่วมไอดีนะครับ สภาพภายในนะครับ ที่แรกที่ ช่องของ EGR นะครับ ที่อุดตันครับที่เรามองไม่เห็นที่แรกตอนนี้ล้างแล้วนะครับ เห็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ EGR นะครับ สภาพภายในนะครับ ตรงลิ้นช่องอากาศช่องที่2เราจะเห็นว่า เราจะเห็นแกนของตัวเปิดปิดนะครับ ตัวนี้ แรกมันจะหนานะครับ เป็นอ้วนๆอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวพยายามจะซูมข้างในให้เห็นนะครับ อาจจะมีมืดบางทีนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันปรับ เลนจะปรับช้าหน่อยนะครับ นี่นะครับด้านในเห็นเป็น ผิวของอลูมิเนียมเลยนะครับ ตัวนี้ เราพยายามที่จะให้สะอาดที่สุดครับ เพื่อ อากาศที่ไหลลื่นเข้าไปนะครับ ภายใน ห้องเผาไหม้นะครับ ตัวนี้ อะไรเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ทำการล้างแล้ว ตัววาล์ว EGR นะครับ ตัวนี้เดี๋ยว ทำการประกอบเข้ากับตัวมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ท่อนะครับ ท่อโค้งเข้าตรงปากผีเสื้อนะครับ ตัวนี้ทำการล้างแล้ว เดี๋ยวไปดูช่องทางเข้าข้างฝาสูบนะครับ สภาพช่องทางเข้าข้างฝาสูบนะครับ ตัวนี้หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่า เราจะ ล้างให้สะอาดที่สุดนะครับ เพื่อที่อากาศจะไหลเวียนเข้าไปในห้องเผาไหม้ ในการเผาไหม้ได้สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้4ตัวนี้เป็น 4JJ1 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ตัวนี้ ก็ล้างอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ย้ายท่อระบายไอ ครับ ตัวนี้ก็จบตรงนี้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อนะครับ ช่างเกตนะครับ 0803379950 ย้ำนะครับ 0803379950 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ